สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าคนละประเทศเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ถ้าเทียบกันตัวตัวต่อตัวระหว่างอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่แปด พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วจะเห็นได้ว่าต่างกันลิบลับเหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการของคนละประเทศ ท่านผู้ชมครับ ในประการที่หนึ่ง ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีอำนาจตามมาตรา สิบห้า วรรค ห้า ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่บัญญัติว่าการแต่งตั้งอธิบดีหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นของส่วนราชการระดับกรม ให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นผู้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติและให้ผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นเพียงหนึ่งในเจ็ดของคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและส่วนราชการในกองทัพไทยตามมาตรา ยี่สิบห้า วรรค สอง และวรรค สาม ที่บัญญัติว่าการพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของสำนักงานปลัดกระทรวงและส่วนราชการในกองทัพไทยให้ดำเนินการโดยคณะกรรมการที่ส่วนราชการนั้นตั้งขึ้น แล้วเสนอคณะกรรมการตามวรรคสามพิจารณา ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงกลาโหมกำหนด ให้มีคณะกรรมการขึ้นคณะหนึ่งประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นกรรมการและเลขานุการและให้เจ้าให้เจ้ากรมเสมียนตราเป็นผู้ช่วยเลขานุการ มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลของส่วนราชการตามวรรคสอง และระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงและส่วนราชการในกองทัพไทยท่านผู้ชมครับข้อนี้ก็หมายความโดยสรุปว่าถ้าเป็นการแต่งตั้งข้าราชการระดับตั้งแต่อธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปของกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจนำรายชื่อผู้ที่สมควรได้รับแต่งตั้งเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติ แต่ถ้าเป็นนายทหารชั้นนายพลขึ้นไปของกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีอำนาจเพียงแค่เป็นหนึ่งในเจ็ดของคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้ง ต่อจากนั้นก็ทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์เพื่อนำรายชื่อของนายทหารชั้นนายพลขึ้นไปซึ่งผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งซึ่งเป็นไปตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่บัญญัติว่าการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลดำรงตำแหน่งให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง และในขณะที่อีกมาตราหนึ่งของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ แปด พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือมาตรา ยี่สิบเก้า บัญญัติว่า ในกระทรวงหนึ่งให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนหนึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการกำหนดเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานในกระทรวง ในกระทรวง ให้สอดคล้องกับนโยบายที่คณะรัฐมนตรีแถลงไว้ต่อรัฐสภาหรือที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัตินั้น มาตรา สี่สิบสาม ของพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมบัญญัติว่า ในการดำเนินการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเรื่องดังต่อไปนี้ต้องเป็นไปตามมติของสภากลาโหม หนึ่ง นโยบายการทหาร สอง นโยบายระดมสรรพกำลังเพื่อเพื่อการทหาร สาม นโยบายการปกครองและการบังคับบัญชาภายในกระทรวงกลาโหม สี่ การพิจารณางบประมาณการทหารและการแบ่งสรรงบประมาณของกระทรวงกลาโหม ห้า การพิจารณาร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการทหาร หก เรื่องที่กฎหมายหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำหนดให้เสนอสภากลาโหม ท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งของพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บัญญัติว่า ให้มีคณะบัญชาการทหารประกอบด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและเสนาธิการทหารโดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานคณะผู้บัญชาการทหารมีหน้าที่เสนอแนะและให้คำปรึกษาต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเรื่องการเตรียมกำลังการสั่งการใช้กำลังการเคลื่อนกำลังทหารและการเตรียมพร้อมตลอดจนรับผิดชอบในการควบคุมอำนวยการยุทธในภาพรวมรวมทั้งควบคุมบังคับบัญชากองกำลังเฉพาะกิจร่วมที่จัดตั้งขึ้นในกรณีที่มีสถานการณ์ที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าคนละประเทศเดียวกันก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ